ภูเขาไฟกระโดง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา นิเวศวิทยา และพระพุทธศาสนา
เมืองบุรีรัมย์เอ้ยถิ่นภูเขาไฟถิ่นภูเขาไฟอีสานใต้ได้ยินมาเขากระโดงกำปนา
ความเก่าแก่ของร่องรอยภูเขาไฟที่มีอายุถึงเจ็ดแสนปี
เป็นภูเขาไฟลาวาเพลิงปากปล่องบนลาวา น่ากลัว
ประกอบกับประเพณีการเดินขึ้นภูเขาไฟกระโดงเพื่อเปลี่ยนผ้าอังสะพระสุภัทรบพิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายคณิตเอี่ยมระหงษ์ นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ นายนิวัฒน์เรืองเดช และเหล่าข้าราชการนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์พ่อค้าประชาชนชาวบุรีรัมย์ได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อถวายสักการะประเพณีนี้อย่างพร้อมเพรียงกันทุกปี
พร้อมทั้งคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน โดยท่านประธานคณะกรรมการจัดงานคือท่าน
ท่านจะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาเครื่องบวงสรวงตามโบราณประเพณี
สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพยังปริหารโกสัพพสัมปติสัพพทาบุริมาติสังคารโทมหาราชาทิสาภาเกเอติตุมเพอนุราคันตุอาโรเกนะสุเกนะจา
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ผมรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ ได้มา ในงานประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดง ในวันนี้การส่งนั้นในกิจการครั้งนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดน บุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ก่อนตีกลอง อรุณีนาคงาม เจ้าหน้าที่ สวายจี อำเภอเมืองจังหวัด
สำหรับเพลงที่ใช้ในงานนี้ ประพันธ์โดยอาจารย์อนุรักษ์จินดาศิริพันธ์ เพลงระบำภูเขาไฟกระโดง เพื่อให้คนได้รู้เรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบัน
เมืองบุรีรัมย์เอ้ยถิ่นภูเขาไฟถิ่นภูเขาไฟอีสานใต้ได้ยินมาเขากระโดงจำนาธรรมชาติโลกเราตั้งแต่โบราณนาน
เพลงบุรีรัมย์รุ่งเรือง ซึ่งได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์
ยรามรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์สามัคคีบูรณาการ บุรีรัมย์เราพัฒนา เมืองแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวสยาม ด้วยพระบารมีเมตตาองค์ปฐมบรมราชวงศ์ อย่าง
นะครับ
ขอเชิญชุดต่อไปค่ะเมือง
นี้ด้วยนะครับ
เมืองปฐมบรมราช
ท่านมอบส่วนตัวขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
อ๋อ ส่วนตัวครับ ทุกเพลงครับทุก
เพลง
ทุกเพลงค่ะ
เพลง สุดแท้แต่ท่านจะกรุณาครับตามความเหมาะสม นะครับ
ท่านมอบให้กับศิลปินครูเพลงถึง สองพัน บาทค่ะ
ปฏิบัติด้วยแรงศรัทธายิ่งนักในการปฏิบัติทุกประการเป็นพุทธความเป็นสิริมงคลนะคะขออนุญาตให้ท่านประธานท่านกรุณาหยิบให้ค่ะ สามราเพื่อ บอกกล่าวแก่เทวดาทั้งปวงนะคะเพื่อเปิดทางและนี่
ครับก็ขอท่านตั้งใจตอนนี้นะครับจะได้เพื่อการดีกับตัวท่านหลานท่านครอบครัวท่านขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญทุกท่านพร้อมกันและที่นี้ครับขอบคุณครับ สวดมนต์ในใจก็ได้ นะ อิติปิโสในใจก็ได้ ได้เนาะ ช้าๆหายใจลึกๆ
แต่ถ้าเราจะนึกถึงความเชื่อให้ ความสมบูรณ์
ต้องสามรอบแล้วหมดประเทศก่อนนะครับ ขอที่ให้ทุกท่านได้ตั้งใจ กล่าวคำถวายนะครับตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันสามจบก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับเจ้าหน้าที่ เตรียมรับจากท่านผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ ห่มผ้าได้เลยครับ
ร่วมงานประเพณีท้องถิ่นโบราณ
จะมีเจ้า
ทั้งนี้การอนุโมทนาบุญดังกล่าวนั้นตามความเชื่อคตินิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร่วมพิธีอัญเชิญในการแห่พระอังสะขึ้นสู่ยอดเขาเพื่อประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะพิเศษทั้งในส่วนของการประกอบพิธี
เราก็เลยยังไม่ยอมเข้ามาในประรำครับจะรอ
บันไดในระหว่างการอัญเชิญพระอังสะนี่คือการบำเพ็ญบารมีทานในข้อของความเพียรซึ่งเป็นบารมีทานอีกประการหนึ่งนะคะและนี่คือการปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนและในขณะนี้นะคะนอกจากเรือนโต๊ะซึ่ง ค่ะเข้าสู่พิธีการทางด้านศาสนพิธีค่ะ
ไปก็จะเป็นการเข้าสู่พิธีสงฆ์แล้วก็เพราะเราได้ถวายผ้าอังสะ หรือผ้าห่มที่ใช้ห้อยเฉียงบ่า สำหรับถวายพุทธ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับอนุสาสการของจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ เพื่อเข้าสู่พิธีขออนุญาตเรียนดังนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกา
พุทธศาสนิกชนได้ประกอบพิธีโดยครบถ้วนบริบูรณ์
ก็ได้เรียนว่าทาง ท่านนายอำเภอเมือง ท่านประธานสภาวัฒนธรรมคณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนพี่น้องประชาชน ได้รักษาประเพณีที่ดีงามนี้ไว้
เพลงนมัสการพระสุภัทรบพิตรเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นั้นก็ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
บุญกุศลหมั่นสร้างไว้ กุศลผลบุญจะตอบสนองให้ท่านทั้งภพนี้และภพหน้าครับ
ติตังสุขันโนสุโมโห โตจตุเยทังพระม
ผู้ว่าการบุรีรัมย์นะครับกำลัง ประกอบพิธีนำสรงน้ำองค์พระสุภัทรบพิตรจำลองนะครับ อยู่ด้านหน้า องค์พระสุภัทรบพิตรองค์จริงนะครับ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมศาสดาที่ แม้แต่ฝรั่งเองก็ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนแล้วก็ ฝรั่งวิจัยแล้วบอกว่าศาสนาพุทธนี่แหละเป็นศาสนาที่มีคำสอนดีที่สุด ผู้ใดปฏิบัติตามจะเกิดสันติสุขทันทีนะครับ แล้วผู้ว่าก็จะนำข้าราชการพี่น้องประชาชนทุกทุกท่านครับ ส่งน้ำพระสุภัทรบพิตรและก็ขออนุญาตส่งน้ำให้กับท่านเจ้าคณะจังหวัด ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคณะอำเภอตามลำดับทั้งเก้าสิบเก้ารูปนะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา รู้คุณนบนอบอ่อนน้อมนะครับครับ ท่านที่เขียน รัฐธรรมนูญให้กับประเทศอินเดียก็คือเป็นชาวจันทานแต่นับถือพุทธนะครับ เขียนคนเดียวเลยตามลำดับทั้งเก้าสิบเก้ารูป คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นพิสูจน์ได้ทุกกาลสมัย เป็นวิทยา
เป็นประเพณีไทย ประเพณีไทยของเรานั้นจัด บุคคลเอาไว้เป็นระดับเพื่อสะดวกในการเคารพนะครับอย่างเช่นท่านกล่าวผู้ที่เคารพอย่างเชื้อพระวงศ์องค์พระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้เป็นชาติวงศ์
ส่วนเพลงรำรถ เป็นเพลงสร้างสรรค์ความรักความสามัคคีในชุมชนซึ่งมีกันมานานแล้ว
ตำนานท้าวปาจิตกับนางอรพิม เป็นตำนานเล่าขานถึงความรักอันยิ่งใหญ่ระหว่างท้าวปาจิตและนางอรพิม ซึ่งเกิดเรื่องราวให้ต้องพลัดพรากจากกันหลายครั้งหลายหน จนครั้งที่จากกันกลางป่าใกล้กับสระอ้อยนางอรพิมเป็นหญิงเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ตน จึงอธิษฐานจิตแปลงเพศเป็นชายโดยฝากโยนีไว้กับต้นมะกอกโคก ฝากปทุมถันไว้กับต้นงิ้วป่า นานถึงเจ็ดปี ทั้งสองบูชารักกันจนได้พบกันอีกครั้ง อรพิมซาบซึ้งในความซื่อตรงและความรักอันแน่วแน่ของท้าวปาจิตจึงไปอธิษฐานใต้ต้นมะกอกโคกอีกครั้งเพื่อกลับเป็นหญิง ด้วยความรักความซื่อสัตย์ต่อสามี อรพิมจึงสามารถกลับมาเป็นหญิงได้ดังเดิม ทั้งสองจึงครองรักกันอย่างมีความสุข นับจากนั้นเป็นต้นมารอยโยนีของนางอรพิมก็ปรากฏแก่ผลมะกอกโคกเมื่อนำไปกดดินทรายจะมีรอยเหมือนอวัยวะเพศหญิงส่วนต้นงิ้วป่าก็ปรากฏมีตุ่มหนามตามลำต้นโดยรอบ